การนำ macro ตัวนี้มาใช้งานกับไฟล์เรานะคะ ให้เปิดไฟล์งานของเราเอาไว้นะคะ อันนี้จะเป็นชีตที่เราต้องการทำเป็นตัว index นะคะ ก่อนอื่นให้เราสร้างชีตใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า index คลิก แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น index แบบนี้นะคะ จะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ แต่แนะนำเอาไปไว้ตรงด้านหน้าดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีชีตอื่นเพิ่มเข้ามาเนี่ย ตัวนี้มันจะได้ไม่ไปอยู่แทรกนะคะพอเราสร้างชีต index เอาไว้แล้วนะคะ ตัวนี้วัตถุประสงค์ก็คือวาง index ที่เป็นลิงก์นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วมาที่เมนู developer นะคะ แล้วก็เลือก Visual Basic นะตรงนี้ให้คลิกขวานะคะ แล้วเลือก import file ตัวนี้โฟลเดอร์ bars นะคะ เข้ามาเลือกตัว m7 module bars นะคะ แล้วก็กด open โมดูลก็จะเข้ามานะคะ เป็นไฟล์ macro ของเราคลิกเข้ามาดูมีชื่อ macro create index ก็ถูกต้องนะคะ ตัวนี้ชื่อ sheet index นะคะ จริงๆ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะสร้างเป็นชื่อ index เนี่ย เราสามารถใช้เป็นชื่ออื่นได้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆมาแก้โค้ดตรงจุดนี้ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นชื่อ sheet summary ก็ได้ ก็มาแก้เป็นตรงนี้ ตรงชีตที่เราสร้างเอาไว้ ตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นชื่อ summary ให้ตรงกันนะคะ เวลาที่โค้ดเขาทำงานเนี่ยเขาก็จะได้เอาข้อมูลที่สร้างลิงก์ไว้แล้วเนี่ยไปวางได้ถูกชีตนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะคะ บรรทัดนี้จะเป็นบรรทัดโค้ดเนี่ยที่เอาไว้ใช้ในการสร้างปุ่ม Home เพื่อกลับมาหน้า index ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนชื่อชีตเป็น index เป็น summary ก็ต้องมาแก้ตรงจุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้นะคะลิงก์ที่กลับมาหน้า index เนี่ยแพลสร้างเอาไว้ให้มันไปที่ h1 นะคะ สังเกตว่าไฟล์เมื่อกี้เนี่ยข้อมูลที่เป็นชื่อ home เนี่ยมันไปสร้างที่ h1 ตลอดเลย แต่ว่าถ้าเกิดไฟล์ของเราเนี่ยตรง h1 มันไม่ว่างเนี่ยเราไปสร้างไว้ที่จุดอื่นก็ได้ เราก็มาดูนิดนึงว่าเราจะสร้างไอ้ปุ่ม back กลับไว้ที่จุดไหนดีนะคะ ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมาสร้างเอาไว้ตรงจุดนี้ก็ได้เป็น S14 แทนนะคะ ตรงนี้เราก็แก้เป็น S14 นะคะ แล้วก็ตรงนี้จากคำว่า home จะเปลี่ยนเป็นคำอื่นก็ได้นะคะ มันจะเป็นคำที่เราเอาไว้ใช้ทำเป็นลิงก์นะ แต่ว่าในที่นี้แพรก็ใช้เป็นชื่อ home นะคะ อันนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเอกสาร invoice เราอาจจะใช้เป็นชื่อที่ดูเป็นทางการนิดนึง ก็ใช้เป็นชื่อ index ไป อาจจะได้เนียนๆไปกับเอกสารนะคะ อันนี้ปรับแต่งได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการทำลิงก์กลับมาที่หน้า index นะคะ ก็สามารถลบ 3 บรรทัดนี้ออกไปได้เลยนะคะทีนี้เราใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ปิดนะคะ แล้วก็มาทดลองรันกัน ทีนี้เราก็มาคลิกตรงจุดที่เราต้องการสร้างสารบัญนะคะ แล้วก็กดรันได้เลย create index run ข้อมูลก็จะโดนรันออกมานะคะ ตามจุดที่เราเลือกเอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นชื่อชีทนะคะ ทดลองเลือก 1014 เรียบร้อยนะคะ ลิงก์มาที่ตรงจุดนี้นะคะ สังเกตว่าตัวนี้เนี่ยเขามาคลิกเลือกที่ A1 ให้ activate นะคะ ถ้าเกิดเรากลับไปดูโค้ดเนี่ย เรามีการสร้างตัว hyperlink เนี่ยอยู่จุดนี้ เราอยากให้เขาเข้ามาแล้วไปคลิกที่ตรงจุดอื่นก็ได้นะคะ แก้ที่ตรงจุดนี้เปลี่ยนเป็นเซลล์อื่นนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะมาคลิกให้ตรงจุดนี้อัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีคำว่า index เล็กๆนะ ก็คือตรงที่แพรสร้าง option เอาไว้ เพื่อลิงก์กลับมาที่หน้าแรกนะคะ ก็พอคลิกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกลับมาที่หน้าแรกนะคะ เพราะว่าเป็นปุ่ม index หรือปุ่ม home เนี่ยแหละที่เราสร้างเอาไว้ทุกๆชีตนะคะทดลองกดที่ตัวอื่นนี่นะคะ ก็มาได้ทุกชีตเลย ในกรณีที่เพื่อนๆมีการอัปเดตชีตนะคะ หรือว่าลบชีตออกไปสักชีตหนึ่งนะคะ ก็กด delete แบบนี้เพื่อเป็นการลบชีตนะคะ นี้เราลบออกไปชีตหนึ่งแล้วนะคะ เราต้องการรันใหม่ ก็สามารถลบของเดิมไปก่อนได้นะคะ แล้วก็กดรันอีกรอบหนึ่ง ก็จะได้เป็น list ใหม่ออกมานะคะนี้แบบง่ายๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจ macro ตัวนี้ไปใช้งาน ตอนนี้แพรได้รวบรวมชุด Code macro สำเร็จรูปที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องทนกับงานที่กินเวลากินแรงอีกต่อไป ชุด Code macro ทั้ง 30 ชุดนี้นะคะ ได้ผ่านการคัดเลือกมาแล้วว่าคนที่ใช้งาน Excel เป็นประจำเนี่ยจะต้องประสบปัญหานี้กันทั้งนั้นสำหรับผู้ที่ไม่เคยเขียน vba หรือ macro มาก่อนนะคะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ทันทีเลย เพราะว่าจะมีกลุ่มเรียนสำหรับสอนการใช้งาน macro แต่ละตัวนะคะ อันนี้ภายในกลุ่มเรียนนะก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดเอกสารที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ตัว macro แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอแยกนะคะ สามารถเลือกศึกษาได้ และก็นำเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ทันทีเลย และพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก 50 บาทนะคะ จาก 590 บาท ก็จะเหลือเพียง 540 บาทนะคะ ก็สามารถแจ้งแอดมินได้เลยตอนสมัครนะคะว่าขอโปร macro นะคะจาก YouTube เพื่อนๆก็จะได้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ แล้วเจอกันในกลุ่มเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ